อีกครั้งนะครับที่ผม Atiti Car Style พาคุณผู้ชมมา สัมผัสกับ ยนตกรรมที่ต้องบอกว่าเป็นน้องเล็กของค่าย Mazda Sales ประเทศไทยนั่นก็คือ Mazda สอง นะครับ แล้วก็เขาไม่ใช่เวอร์ชั่นปกติธรรมดานะครับ เพราะว่าเป็น Mazda สอง Carbon Edition หนึ่งใน สี่ โมเดลของ Mazda ที่มีการอัปเกรดตัวเองเข้ามาให้มีความดุดันคมเข้มยิ่งขึ้นสำหรับเรื่องการขับขี่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพบกันครับ ในในตระกูล Carbon Edition ของ Mazda เนี่ยจะมีเฉพาะสีเทาเลยนะฮะ มีให้เลือก สอง สี Machine Grey กับ Poly Metal Grey เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง Mazda สาม Mazda CX-3 หรือจนกระทั่งถึง ซี เอ็กซ์ สามสิบ ทั้ง สี่ โมเดลเนี่ยฮะจะมีแค่ สอง สีให้เลือกเท่านั้น
ตัวนี้ ในรุ่นพิเศษเนี่ย ตัวคาร์บอนเนี่ยเขาจะพัฒนามาจาก Mazda สองซีดานตัวท็อปแหละ นะครับ
อืม
ค่าตัวในรุ่น Carbon Edition ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน
แสนหกหมื่นเก้าพันอ่าเก้าพัน
นะครับ ก็จะราคาเท่ากันทั้งในตัวถังซีดานที่เราขับ แล้วก็ตัวแฮชแบ็กห้าประตู
แล้วก็ ครับราคาเท่ากันครับเขาวางไว้เท่ากัน
ใน Carbon Edition
ครับ
ในเรื่องของชุดแต่งภายนอก
ครับ
ที่เพิ่มความสปอร์ตดุดัน
ครับ ก็จะเป็นเรื่องของฝาครอบกระจกมองข้าง
อ่านี่เป็นสีดำใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ล้อ
ล้อของของ
ล้อ
Mazda สอง เนี่ยจะไม่ได้สีดำทีเดียว
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นสีสีกึ่งดำซึ่งเป็นสีเดิมของตัวท็อปของ Mazda สอง อยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
แต่ในรุ่นอื่นๆ บอดี้อื่นๆนี้ก็จะเป็นล้อดำด้วย
อ๋อ
กระจกมองข้างสีดำ
ครับ
รับกับโทนสีตัวรถนะให้มัน
อ่า
โอ้โห
ดูเข้มขรึม
เขาเรียกเขาเรียกภาษาเขาเรียกคุมโทน
อ่าใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือกระจังหน้าฮะ
อ่าคุมโทนคุมโทน ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเป็นโนแบ็กสีดำด้วย
อืม
อ๋อ
อืม
โทนโทน
เขาเรียกความเปลี่ยนแปลงของ
แต่
Mazda สองเนี่ยที่เห็นได้อย่างชัดเจน ย้อนไป สอง ปีก็จะเป็นรุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปีของ Mazda นะครับ เราก็จะเห็นไอ้เจ้าเบาะสีแดงเบอร์กาดี้เนี่ยอยู่ในรุ่นนั้นพร้อมทั้งโลโก้ร้อยปี
อื
ถ่ายทอดมาความเปลี่ยนแปลงที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Platinum Cross
ครับ
ใช่ไหมฮะ ที่ก็มาอยู่บนตัวถังของ Mazda สอง ด้วย สุดท้ายเนี่ย ณ ปัจจุบันก็คือ Carbon Edition ที่เราทดลองขับอยู่
ครับ
แล้ววันนี้เราขับกันแบบเขาเรียกใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆ ก็วิ่งทั้งในเมืองแล้วก็ออกไปนอกเมืองเล็กน้อย รับประทานอาหารกันสักแถวบางแสนและขับกลับมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะได้รู้ถึงเรื่องของสมรรถนะรวมถึงอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยด้วย
ขับมาขึ้นบูรพาวิถีใช้ความเร็วแปรผันครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ตลอดทางครับ แล้วก็ฝ่ากระแสลมค่อนข้างวูบวาบเลย
ครับ
นะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดนะครับ
โอ้โฮ ไม่ธรรมดาครับ สำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ
โอเคนะครับ ในเรื่องของการเก็บ
เกียร์ หกสปีด
อ่า
ถือว่าดีทีเดียวครับ ดีทีเดียว ความเร็วก็ไม่ได้ต่ำมาก
สิบเก้าจุดแปดกิโลเมตรต่อลิตร
ครับผม ครับผม
โอ้โห
ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา
เนาะก็สมกับเป็นเรียกว่ารถยนต์ที่เป็น segment ประเภทว่ากระทัดรัด แล้วก็กึ่งอีโคคาร์
ครับ
อืม
เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ เครื่อง พันสามร้อยได้ประหยัด
อืม
แล้วในเรื่องของการเร่งแซง ในช่วงความเร็วที่เราใช้เดินทางตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็ถือว่าตอบสนองค่อนข้างดีครับ
การสัมผัสหรือว่าทดลองขับ Mazda สอง Carbon Edition นะครับ ครั้งนี้ต้องบอกว่ามากันในแบบขับขี่ในชีวิตประจำวันครับ ก็เรียกว่าขับทั้งในกรุงเทพนะครับ
ครับ
จนกระทั่งขึ้นด่วนบูรพาวิถี
อืม ครับ
มาสู่ชลมาศวิถีแปดสิบสี่
ฮะ
พรรษา
ผมเรียกยังไงได้ไหม เรียกโทรปุ๊บปั๊บ
อ๋อเหรอฮะ
อา โทรปุ๊บปั๊บ
อืม
มาปั๊บปั๊บ เดี๋ยวก็กลับ อา
อ๋อ
นะครับ กินข้าวแล้วก็กลับกัน
แล้วก็เราแยกกับคณะซึ่งมากันทั้ง
ครับ
สี่ โมเดลเลยนะครับ Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ
ใช่ครับ
ซึ่งได้รับการตกแต่งในแบบ Carbon Edition
ครับ
ทั้งเรียกว่าทั้งตระกูลของ Mazda ในช่วงเวลานี้นะครับ
ครับ
ตั้งแต่เปิดตัวตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็เรียกว่าเป็นตัวทำตลาดในเวลานี้ ครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามีโอกาสที่จะสัมผัสกับความดุดัน
ครับ
ไม่เกรงใจใครนะฮะ
<chuckles> ในสโลแกนคุ้น ๆ นิดหนึ่งครับ
<laughs> ทั้งเรื่องของการตกแต่งกระจังหน้าที่เป็นแบบสีดำ Piano Black นะครับ
ครับ ครับ
ไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Black Chrome
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ จุดเด่นเลย
ครับ
ฝาครอบกระจกมองข้างนี่แหละครับ
อ๋อเป็นสีดำ
สีดำสนิท
ครับ
อ่ะอันนี้ก็คุมโทนกับสีภายนอกที่ต้องบอกว่าเป็นสี Poly Metal Grey นะครับ
อาจจะอาจจะเรียกยากนี่แต่ว่าโอเคเข้าใจกันง่ายๆอยู่ว่าบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นเทา
เทาสุดฮิตเลยอ่ะ
อ่า
ในเวลานี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งของเขา ซึ่งใน Carbon Edition Edition เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีอยู่สองสีนี่แหละครับ
อ่าฮะอีกลูกเราเรียก
ก็
machine
Machine Grey
อ่า machine เกนะครับ
ก็อันนั้นก็จะออกแนวเรียบหรูกว่าตรงนี้ก็จะแนวสปอร์ต
ครับ ครับ
นะครับ แล้วเราก็ขับ Mazda สอง ในโมเดลซีดาน
ครับ
นะฮะ เรื่องของการตกแต่งภายนอกอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบ แต่ภายในเนี่ยนะฮะที่เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของ หนังหุ้มเบาะ นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสี Burgundy Red
คดีเลน
ก็ไม่ได้แดงแจ๊ดนะครับเป็นแดงแบบ
ไม่ก็ผสมผสม
โอ้โหผสมผสาน
อ่าครับ
ถือว่านานๆจะเห็น การตกแต่งภายใน
อยู่อยู่ในรถขนาดเล็ก
ใช่ครับ ก็ ทำให้รถนั้นมีเรียกว่าลักษณะ ดูหรูแล้วก็พรีเมียมมากยิ่งขึ้น
ครับ
เรื่องของ ชุดขับขี่นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนั่นแหละครับ หนึ่งจุดสามเบนซิน
ก็รู้สาบ ครับแรงม้าเท่าไหร่นะครับตันติก็
เก้าสิบสามแรงม้า
โอ้ไม่
กับแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
เอา
นิวตันเมตร
อ่าก็ผมว่าเพียงพอแล้วนะ
นะครับ โอ้โห
สบายสบาย
ในเมืองก็ปิดปราดนะครับส่วนนอกเมืองเนี่ยก็ถือว่าพอเพียงกับการเดินทางระหว่างจังหวัด
ครับ ครับ
คุณจะไปไหนจริงๆไปได้ทั่วประเทศไทยแหละครับ
ใช่ ค่าประหยัดนี่เขาเคลมจากโรงงานเนี่ยยี่สิบสามจุดสามแต่ว่าอันโก้เนี่ยเขาทำมาเมื่อกี้ตอนขามาเนี่ย
ครับ
ก็สิบเก้ากว่า
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะครับ
สิบเก้าจุดแปดสำหรับอาจารย์โก้ Driving Pace
ใช่ครับ วิ่ง มา ร้อยร้อยสิบนะครับ
ครับ
ไม่ได้วิ่งแปดเก้าสิบนะครับ
โอ้โห เออ ก็ถือว่ามีความประหยัดอย่างที่รถขนาดนี้ควรจะมีในยุคปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ เขาประหยัดแต่เขาก็มีความ ปี๊ดปราด
อ่า
อยู่ในตัวเองนะครับ อย่างที่ผมขับอยู่เนี่ยฮะ
ก็บางท่านอาจจะมองให้รถเล็กมันอืดหรือเปล่า <laughs> ไม่นะไม่นะ
กดปุ๊บมาปั๊บ
อ่า
นะครับแล้วก็เกียร์ก็ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ
ครับ
หก สปีดแบบ torque converter นะครับ
อ่าแถมยังมีลูกเล่นแบบสปอร์ตอีก
นี่สามารถที่จะดึงเข้าหาตัวแล้วก็
อ๋อ
บวกลบดันเกียร์เพิ่มลด
แล้วที่ ที่พวงมาลัยก็ยังมีให้เล่นอีก
paddle shift
โอ้โห
หลังพวงมาลัยซึ่งรถเล็กนี่หายากนะครับ
นี่มาให้เยอะนะครับ
จริง จริงแล้วรุ่นใหญ่กว่านี้ก็หายากครับ
<laughs> ครับ
แต่เขาก็มีมาให้นะฮะ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยเรื่องของ การปรับ ท่านั่ง
บอก อ๋อ
เบาะผู้ขับขี่นี่ปรับด้วยไฟฟ้า
ครับ อ๋อครับ
นะครับ ก็ถือว่าครบครันทีเดียว
เอ๊ะเดี๋ยวนะว่าที่ผมรู้รถพิกัดขนาดนี้ไม่ไม่มีใช่ไหมครับ มีไหมไม่ไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่าจะมีใครหาทำนะฮะ
อ๋อ
อ๋ออย่างที่อาจารย์โก้เขาบอกว่า
ครับ
อย่าหาทำ
อย่าหาทำนะโอเคครับ
<laughs> อันนี้แต่อันนี้ทำดีก็ควรทำนะ
ครับผม
เออ
ครับ
ก็ เรื่องของเบรกก็ให้ความรู้สึกที่เรียกว่านุ่มนวล
อ่าหนึบดีหนึบดีเรียกหนึบดี
อย่างที่ควรจะเป็น
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขนาดกระทัดรัดอีกรุ่นหนึ่ง เรียกว่าเป็น Top of the Top จริงๆแล้วในตัวท็อปก็ก็มีเพียบพร้อมอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ตกแต่งให้ดู คมเข้มมากยิ่งขึ้น นะครับ ในสไตล์ Carbon Edition ครับ